โอเคครับผม วันนี้อยู่กับนี่ครับ Nissan Almera นะฮะคันนี้เปลี่ยนไฟหน้าใหม่นะครับ พร้อมกับทำการย้ายนะฮะย้ายโปรเจคเตอร์นะครับ จากตัวเก่ามาใส่ในโคมใหม่ พร้อมกับทำนี่ฮะเลนส์โคมด้านในนะครับ จากโครเมียมแบบนี้นะครับ ให้เป็นสีดำแบบนี้นะฮะนี่ฮะเราทำการพ่นดำนะครับ ทั้งหมดเลย เว้นด้านในนะฮะที่เป็นสีเงินและตรงนี้เป็นสีเงินหรือโครเมียมนะครับ ให้เห็นความแตกต่างนะครับนะฮะโอเคครับ เดี๋ยวเปิด step แรกไฟหรี่ฮะช่างเปิดไฟหรี่นะเราจะเห็นว่าไฟหรี่นะฮะนี่ฮะวงแหวนนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีขาวนะฮะส่วนวงแหวนด้านในนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ แบบนี้ฮะขาวแดงนะครับ เปิดไฟหน้าครับ ไฟหน้าไฟจะออกจากลูกแก้วตรงนี้นะฮะทำกับเรานะครับ เราทำการตั้งไฟให้ด้วยนะฮะไม่เสียค่าตั้งไฟนะฮะตั้งไฟฟรีนี่ฮะงานออกมาจะสวยแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้ามีโคมมานะเราทำการย้ายใหม่นะฮะก็คิดค่าย้ายนะครับคู่ละ สองพันหกร้อย บาทนะครับ พร้อมกับทำการพ่นโคมใหม่นะครับ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ในส่วนการพ่นโคมนะครับ ก็อยู่ประมาณ แปดร้อย นะครับสองข้าง โอเค ก็ฝากไว้ครับสำหรับใครที่สนใจงานไฟนะครับ มีงานไฟอะไรจะให้เราทำนะครับ เรารับทำรับแก้ไขรับ modify นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ งานไฟไว้ใจเรานะครับ สวัสดีครับ